มาฝึกอ่านสระไอไม้มลายกัน ไปฝึกกันเลยค่ะ
ลอ ลอสระไอ ลอไอไล อีกครั้งนะคะ ลอไอไล คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ มอ มอสระไอ มอไอไม อีกครั้งนะคะ มอไอไม คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ผอ ผอสระไอ ผอไอไผ อีกครั้งนะคะ ผอไอไผ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ยอ ยอสระไอ ยอไอไย อีกครั้งนะคะ ยอไอไย คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ก กอสระไอ กอไอไก อีกครั้งนะคะ กอไอไก คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ดอ ดอสระไอ ดอไอได อีกครั้งนะคะ ดอไอได คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ ทอ ทอสระไอ ทอไอไทย อีกครั้งนะคะ ทอไอไทย คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ
ฮอ ฮอสระไอ ฮอไอไฮ อีกครั้งนะคะ ฮอไอไฮ คราวนี้เด็กๆลองอ่านเองค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ